อัปเดตซอฟต์แวร์ Galaxy S3 มา ดูสิ อัปเดตซอฟต์แวร์ กดยอมรับ ปัก โอ้ต้องใช้ Account Samsung ด้วย หากคุณมี Account Samsung ถ้าไม่มีให้สมัครสมัคร ใส่อีเมล ใส่รหัสผ่าน ต้องใช้ Account ด้วยเดี๋ยวสมัคร Account ก่อน หลังจากกรอกอีเมลกำหนดรหัสผ่านกับวันเกิดเสร็จก็กดสมัคร ตึ้ง ลงทะเบียนของ Samsung App
ฉันไม่เป็นอะไร น้องชายลุกขึ้นเถอะ
ดาวน์โหลดติด เข้าสู่ระบบแล้ว เราก็มากดที่คำว่าอัปเดตซอฟต์แวร์
ไปจ้ะ
อัปเดต เอาไฟเท่านั้น อัปเดต ตกลง เชื่อมต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์
ฉันไม่เป็นอะไรจ้ะ น้องชาย ฉันกลับเรือจ้ะ
แจ้งว่า อัปเดต นี่แก้ปัญหาเรื่อง Music Playlist ที่มีปัญหา แล้วก็ APN ใช้ดาวน์โหลดทั้งหมด 194 เมก ซึ่งกดดาวน์โหลด ทำการดาวน์โหลด แล้วก็รอจนเสร็จ Samsung Galaxy S2 อาการบั๊กคือโหมดโปรแกรมเพลง ได้เอารูปมาใส่ในชื่อเพลงต่างๆเองโดยที่เราไม่ได้กด แล้วก็ไม่สามารถเอาออกได้ เป็นบั๊กของ ตัว OS Android วิธีแก้คือ อัปเดตเวอร์ชันของ ตัว Android ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน Android 2.3.6 เราก็จะทำการอัปเดตเวอร์ชัน โดยการกดที่อัปเดตซอฟต์แวร์ แล้วก็ ทำการดาวน์โหลดตัว patch ล่าสุดมาแก้ไข ประมาณ 194 เมก ครบ 100% ละ
พ่อเอาใครพ่อกับพี่ชาย
อัปเดตซอฟต์แวร์ อย่าถอด SD card กดติดตั้ง
ฉันโตพอจะรู้ว่าควรทำสิ่งใด ถ้ารู้จริง เจ้าคงไม่มายืนชะเง้อรอผัวคนอื่นอยู่เช่นนี้หรอก คืนนี้อาจ พูดได้ไม่ละอายปาก แม่ขอสั่งให้ลูกหยุดชิงรักหักสว่างแย่งผัวเขาตกนรกปีนต้นงิ้ว
เครื่องจะ reboot อัปเดตซอฟต์แวร์เสร็จแล้ว reboot ตกลง ตึ้ง
หากทำชั่วแล้วได้
บูตแล้ว
ฉันก็ยอม มันให้อัดมาแล้วบังคับเลยนะว่าครบหรือเปล่า
นิ่ง มาละ
เลิกกันไปได้แล้ว งานบุญ
ขึ้น installing
เขาบวชเพื่อจะเป็นมงคล หลังศึกก็มีงานมงคลใหญ่
มาแล้ว install มาแล้ว ใช้เวลา install หลังจากดาวน์โหลดเสร็จประมาณ 8 นาที แล้วก็ reboot อีกหนึ่งรอบ มา reboot มาแล้ว เป็นหุ่นยนต์เขียวๆหมุนติ้วๆ
วันนี้ลูกมาช่วยน้าจัดหมากพลูมา
จะดูว่ามันจะแฟลช เป็น Android ตัวใหม่เลยไหม มาละขึ้นโลโก้ใหม่ Samsung Galaxy S2
ปากปลาร้าจริงๆเลยคุณผู้จิตค่ะอย่าไปใส่ใจปากนะเจ้าค่ะ กาหลงพุจิ มาได้หรือ คนตั้งใจก่อกรรมดีอยากบวช ฉันเลยอยากมาร่วมอนุโมทนาด้วยนะจ๊ะ
เราจะดูว่า Android จากเวอร์ชันที่เป็น 2.3.6 จะอัพเป็นเวอร์ชันไหน
ฉันสำนึกแล้ว เรื่องที่ฉันกุเรื่องให้พี่ผิดใจกับกาหลง
บูตมาละ
ฉันยอมรับ
กำลังขึ้นว่ากำลังอัปเกรดการติดตั้งระบบจัดการ Android
ว่าฉันรักพี่มาก อยากได้พี่มาเป็นผัว
แล้วก็ กำลังดูแอปเก่าจาก
แต่ตอนนี้ฉันรู้ซึ้งแก่ใจแล้วว่า
50 แอป ตรวจสอบแอป
ยิ่งฉันดึงฉันรั้ง
มีอัปเดตมาได้ 22 23
พี่ก็ยิ่งเกลียดชังฉัน
6
ยิ่งถอยห่างฉัน
ใช้เวลาตอนนี้เป็นเวลาตอนนี้ประมาณ 9 นาที 40 วิละ
และสิ่งที่ฉันทำนั้นผิดบาปตกนรกหมกไหม
หลังจากดาวน์โหลดเสร็จ
ฉันละอายแก่ใจ
เอาเถิด เอ็งสำนึกแล้วข้าก็คลายใจ ต่อไปเอ็งอย่าคิดทำอีกเสียก็แล้วกัน ข้ากลับละ
เดี๋ยวจ้ะพี่ไม้
10 นาทีผ่านไปละหลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้ง
ขอให้พี่รับไมตรีจากฉัน
เช็ครายการครบ 50 รายการแล้ว ดูซิเปิดแอปพลิเคชัน อัปเดตรายชื่อ อัปเดตทางข้อมูลไปชิ้นรู้สึก น่าจะ reboot อีกรอบหนึ่งหรือเปล่า เป็นเวอร์ชันไหน อ๋อติดตั้งแอปพลิเคชันใหม่ กำลังติดตั้งแอปพลิเคชัน รออีก
เออนั่งหลับแล้ว
นี่เอฟเฟกต์ขึ้นมาละ ดูซิว่าจะมีเพิ่มลูกเล่นอะไรมาใหม่ เชื่อมต่อ Wi-Fi ตกลง จำรหัสค่าเก่าของ Wi-Fi เอาไว้ด้วย แล้วก็มีการอัปเดตซอฟต์แวร์เพิ่มอีก 30 เมก นี่โหลดอีก 30 เมกอีก 3 นาที หลังจากปล่อยให้ดาวน์โหลดมา 30 เมก มาดูซิว่าหลังจากโหลดเสร็จแล้วมันจะบูตเข้า ตัว Android เลยไหม 100% ละ ก็จะฟ้องให้เราติดตั้งเพิ่มอีก 30 เมก ใน SD card ให้กดติดตั้ง อุปกรณ์ถูกรีบูตอัปเดตซอฟต์แวร์ตกลง รีบูตอีกหนึ่งรอบ รีบูตรอบที่2
กาหลงมาฉันก็ดีใจ จะได้มาช่วยกันทำลูกกันละ
ขึ้นหุ่นยนต์เขียวๆแล้วก็มีแถบอัปเดตด้านล่าง เหมือนจะอัปเดต part ใหญ่ เร็วเหมือนกันไม่นานมาก ขนาดหุ่นยนต์ตัวใหญ่เหมือนกันนี่ แหละ รอบ2นี่ 30 เมกใช้เวลาประมาณ 7 นาที รีบูตอีกรอบหนึ่ง อ๋อยังขึ้นอัปเดตอยู่อีก หลังจากรีบูตแล้วก็จะขึ้นหุ่นเขียว รีบูตอีกรอบหนึ่ง
แอร์นะ น้อง
ขึ้นตรวจสอบแอปพลิเคชันอีกหนึ่งรอบ รอบที่2
ง่วงนอนแล้วเว้ยพี่เก่งเอ้ย
ตรวจสอบทีเพิ่มมาทีละ7เลย
ฮะ
เพิ่มทีละ7ทีละแอปพลิเคชันรอบแรก50อันนี้57
ไม่รู้เรื่องพูดอะไร
หืม
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง 4 ทุ่มแล้วเว้ย ตัวอาบน้ำเหรอ
ถามรอบที่สองแล้ว
เออ อาบน้ำรอ
Process สมบูรณ์ รูปแบบ OS เปลี่ยนไปแล้ว น่าจะอัพเป็นเวอร์ชันใหม่ละ เดี๋ยวเราให้มันติดตั้งแอปพลิเคชันอีกรอบหนึ่ง การปลดล็อกหน้าจอเปลี่ยนไปเป็นแบบ Android รุ่นตระกูล 4 ละ Device Update Success แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการติดตั้งแอปพลิเคชันภายใน เชื่อมต่อ Wi-Fi อัตโนมัติ จำรหัสเก่าที่เราเคยตั้งไว้ด้วย แอปพลิเคชันขึ้นแล้ว หน้าจอตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว เราจะมาดูในส่วนของแอปพลิเคชันจากเดิมหน้าจอข้างในก็เปลี่ยนในตั้งค่าก็เปลี่ยนเป็นเหมือน Android ตระกูล 4 นี่เปลี่ยนไปหมดเลย จากเดิมเป็นเวอร์ชัน 2.3.6 อัปเดตเป็น Android เวอร์ชัน 4.0.3 อันนี้ก็ ใหม่แล้วก็เร็วขึ้นพอสมควร เดี๋ยวเราจะทดสอบดูว่ามันมีการอัปเดตเพิ่มเติมจากเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชัน 4.1.1 หรือเปล่า แสดงว่ามันยังอัปเดตได้สูงขึ้นไปอีกหนึ่งเวอร์ชัน เราจะลองอัปเดตขึ้นไปอีก ไม่มีแปลว่าล่าสุดแล้ว ตอนนี้ล่าสุดก็จะได้เวอร์ชันที่เป็น 4.0.3 ของรุ่นที่เป็น Samsung Galaxy S2 เราก็จะดูว่า อาการบั๊กอาการเดิมจากเมนูเพลงมันเปลี่ยนมันหายไหม จะเห็นว่า เมนูเพลงนี่รูปหายละ ไม่บั๊กละ แก้การบั๊กเมนูเพลงมีรูป หายละ มันก็เสร็จสมบูรณ์เป็นเวอร์ชัน 4.0.3